บ้านเราก็ปล่อยไว้
เอ้ยสองเตียงอ่ะ โอ้ยมันดับไปได้มันอยู่กลางอากาศ
เฮ้ยเตียง ไปเอาเตียงก่อน
มันดับไปโอ้ตายแล้วโอเค
โอเคโอเคได้เตียง
ตายตายตาย เออเหลือสองหลอดเหลือสองหลอดโอ้ย
อาหารไหมเพื่อน
แมวมีอยู่
โอเค
เจี๊ยบ
สรุปว่าเราต้องสร้างบ้านใหม่สินะ
เฮ้ยไม่คือไฟป่ามันแรงจริงเว้ยสอง เนี่ยปักท็อตไปทำไมอ่ะท็อตมันเป็นตัวนำไฟป่าเนี่ยรู้ไหม
เออ
ไฟมันติดท็อตอ่ะโอ้โห ใช่ไหมเพื่อน
ก็มาทำฟาร์มวัวกันดีกว่า
โอเคมาต่อดีกว่าครับเมื่อกี้สองหลุดนะครับ
อ้าวไม่ได้บินเหรอคิดว่าบินแล้ว
เมื่อกี้สองบินนะครับผมอ่ะ
<laughs> สรุปใครบิน
<coughs> นายบินเนี่ยเพื่อนโอ้ยเอ้าถ้าบินเซิร์ฟมันดับไปแล้วสอง
นายแหละบิน
ไอ้บ้า
ก็
อะไร
เออแล้วแต่
ถ้าบินเซิร์ฟมันดับแล้วอาจจะเถียงอะไร
ไม่เถียงไม่เถียง
เออทำดีทำดี
เอารั้ว อ้าวเอารั้วไปแล้วเหรอใช่ไหม
ใช่วัวตายเนี่ยสองต้องใช้วัวตัวหนึ่งอ่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวจำได้ว่ามีวัวอีกตัวอยู่หลังเขาอะ
ตัว
เดี๋ยวไปล่อมาให้
เยสสองเป็นคนดีว่ะเดี๋ยวทำเดี๋ยวเบารั้วไปให้ สองไปถังน้ำไหมก่อนไปขอหน่อยดิ
ก่อนไป
สองขอถังน้ำหน่อย เออ thank you เพื่อน อ่ะ เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยไฟป่า
ข่าวดีว่าวัวหาย
ไม่เป็นไรไม่ใช่ซีเรียสแค่ซีเรียส
เราต้องไปตามหาวัว จากเชือกเขา
เอเวอเรสต์
ช่วย
สองระวังนะพวกบนเทือกเขาสองมันจะมีอะไรนะเยติอยู่นะเว้ย
ปวด
ระวังนะ
ฮะ
มันจะมีเยติอยู่มันจะเป็นเป็นมันจะเป็นมันตุหิมะ
อ๋อ
ใช่ใช่
แล้วมันมีโฟเซนไหม เอลซ่าอยู่ไหมอะ
คนละเรื่อง เนี่ยสองแล้วถ้าไปแบบโคตรสูงอ่ะมันจะเจอชอปเปอร์เว้ย
โห
โอเคครับเดี๋ยวผมไป ทำไปต่อที่หนอ สองไฟมันเผาป่าเนี่ยโอ้
เออ
ใครเป็นตัวการของไฟป่าให้ดูนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะไปฆ่ามันเลย
อืมไหนรู้นะถ้าใครรู้ก็เม้นด่ากันได้นะ
อะไรไม่ได้ทำไม่เคยรังแกเพื่อน
อ้ายเจอแล้วเจอวัวแล้ว
เอาละ thank you
วัวจ๋ามันนี่
เอาสองแล้วประตูอะ
ฮะประตูอะไรก็ให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ประตูคอก ประตู ไม่มี
ให้ไปแล้วให้ไปแล้ววาง
ไม่มี
ดรอปไปแถวนั้นแหละ
<laughs> ต่อไปแล้วมันจะเก็บตอนไหน
โยนไปแล้วโยนไปแล้ว
ไม่ได้
ไม่รู้อะว่าเก็บไหมแต่โยนไปแล้วแหละ
ไปคาบมาใหม่
อะไรขี้เกียจครับ
สั่งจะได้เวลาสั่งครับผม สองรถ
เฮ้ยม้ามันตามด้วยเหรอเพิ่งรู้
สอง สองรอบหัวเช้าอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองอ้าววางผิดครับท่านผู้ชมครับผมโอเคครับ
จากอีกเทือกเขา
สองเงียบทำไมอ่ะทำไมสองเป็นคนเงี้ย
อืมเอา
สามสี่ห้าโอเค อะไร
วัวจ๋ามานี่มานี่
สอง ไฟป่ามันลามไปโอ้
ฮะลามไปไหนอีก
สองเร็วอ่ะทำไฟป่า ใช่ไหมบัวน้อยน่ารักใช่ไหมไก่น้อย ไก่น้อยน่าเสี่ยว
มันแล้ว
โอเคครับ <coughs> สองประตู ไม่เบิดไม่
ดรอปอยู่แถวๆเนี้ยแหละจำได้ว่าเอาไว้ โยนไว้ไหนอ้อใช่ไหม
ไหนอะไม่เห็นมีเลย
อ้าวไม่ได้อะไม่ได้เดี๋ยวคราฟใหม่มาไปคราฟมา
วัวมันจะหนีแล้ววะสอง
เฮ้ยแล้ววัวหายไปไหนตัวหนึ่งไปล่อมาเนี่ย
วัวน้อยน่ารักวัวน้อยน่ารักมานี่หน่อย นะกินเนื้อก่อน อ้าววัวยิงวัวยิงวัวยิงต้องใช้ดาบฆ่ามัน
วัวครับ
เอ้าลงให้อาหารวัวไปแล้ว มือลั่น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดันมา
อ่ะ สองเนี่ยบอกจะทำฟาร์มปะไม่เห็นฟาร์มมันต่างจากเดิมเลย
เอ้ย วัวจ๋านายอย่าไป
<coughs> เฮ้ยวัวมันหนีแล้วสองตัวเนี้ยเข้าไปเพื่อนเข้าไปวัวน้อยน่ารัก
เอ้ย ไปนะวัว
วัวน้อยน่ารัก
วัวจ๋าเห็นไหมเนี่ยอยู่กับมือเนี่ย
วัวน้อยน่ารัก
เห็นไหม
เราจะให้อาหารวัวทำไมวะ
ฮะ
สองล่อวัวมาดิ
ยังไม่ได้ให้เลยนะ
เออใช่ใช่เมื่อกี้ให้อาหารวัวแล้ว
อ๋อ ตามดิ อ๋อโอเคตามแล้ว
โอเคครับ <coughs> เออ
ให้ยัง
เดี๋ยวไปหนึ่งมา
โอ้แปะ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 
เดาแล้วจังหวะนี้ครับท่านผู้ชมครับ
แปะ นั่นไหนประตูรั้ว
นี่ไงประตูรั้ว
ความจริงวางบล็อกแล้วให้กระโดดไปก็ได้
หนึ่งสองสามไม่กลัวมันกระโดดมาได้ไงวัวมันเทพ เกียร์ อ่ะประตูรั้วสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ ไม่ตรงกันนี่หว่าบางไหมครับ
อ่า
<coughs> โอเคแต่ผมจะไปทำฟาร์มกันดีกว่านะครับตอนนี้
ฟาร์มอะไรอีกอ่ะจะมืดแล้ว
ไม่เอาจะทำฟาร์มจะทำฟาร์ม
กลับบ้านกันดีกว่า
ไฟป่าไม่ไฟป่าถึงหัวยังไง
อืม
เออสองนี่เร็วนะเนี่ยเป็นคนทำให้ไฟป่ามันมาใช่ไหมเนี่ย
อืม
สองไป
สำหรับใครที่ดูไม่ทันก็กดพอดอ่ะแล้วก็กดรีไปดู
ดีไร ดีไรรู้ได้ไงอ้อ ใครเป็นคนเผาป่าอย่าให้รู้นะ
อืม
สองรู้ไหมเราจะตายเพราะว่าอะไรเพื่อน
ทำไม
โดนไฟตัวเองฆ่าตายเนี่ย
เอ้ย
เพียแล้วผมเผาป่าให้เกลี้ยงเลยนะครับเพื่อที่จะให้มันมีที่ที่มันส่องสว่างกว่านี้นะครับผม
โอ้ย
ไม่งั้น
เปลี่ยน
มันมืดแล้ว monster มันจะเกิดได้นะครับผมสอง
บ้านไม่สวยแล้วเปลี่ยนที่นอนดีกว่า
นอนก่อนสองนอนก่อนเร็วๆนอนก่อนนอนก่อนเร็วๆให้มืดก่อนเอ้ยเช้าก่อน สวัสดีวัวน้อยน่ารัก
เดี๋ยว
เฮ้ยสวัสดีวัวในบ้าน
หาที่นอนใหม่ก่อน
โอเคครับผมนอนก่อนนะครับเราสองนอนครับสองนอนช้า สองโรดี้โอ้ยไม่สองชักชายเงี้ยเนี่ย ตอนนี้แล้วก็อัดมาได้25 นาทีแล้วนะครับผมท่านผู้ชมครับ
โอ้ย กินอยู่ อ่ะ25 นาทีแล้วเหรอ
สองโรดี้ชักช้า
อืม อ่ะล่ะสำหรับใครที่ อยากหาบ้านให้ก็
สองช้าเลย
เดี๋ยวดูก่อนอ๋อได้ที่แล้วได้ที่นอนแล้ว เดี๋ยวนะ
เร็วจี
ขุดก่อน
เร็วจี เร็วจี เร็วจี
รุจิ
เร็วจีมันพีท
รุจิ
โอเคอะ
วันพีซอะไร
นอนแล้วนะผม
เฮ้ย เดี๋ยว ตอนนี้มันก็ใกล้ถึงวันพีซแล้วนี่
อะไรมันพืชมงคล
วัน วันพุธวันพีซ
อะไรอันนี้มันวันอังคาร พอเศร้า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 
ก็พรุ่ง นั่นแหละ
โอเคผมเดี๋ยวผมไป
สำหรับใครที่
ทำฟาร์มดีกว่านะครับ
ก็ขอให้โชคดีกับวันพีซนะฮะมีความสุขกับวันพีซ
ยังเล่นอีกครับมันแป๊กมันยังเล่นอีกครับผมมันโอ้
อ่า
ปล่อยมันไปอย่างที่เป็น สอง
มาปิด
สอง
ไหมหรือว่าจบไหม
ปิดละเอาจะจบทำไมอ่ะ
จบ หรือทำอะไรต่อเราจะทำอะไรต่อ
ก็ฟาร์มดิ
ก็เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มันไม่อลังการ โอ้
อลังการ
สองเพื่อนมา
ไหน
เนี่ยรอมาให้ละ เป็นสาวที่นายชอบอ่ะเพื่อน
เฮ้ย
เราตอนนั้นแหละ
เฮ้ย
เดี๋ยวหาไปให้ ไม่ใช่
ระแวงเลยเนี่ย
แกะสีเขียวแกะสีเขียว
โอ้โห
แกะสีเขียวเฮ้ยอย่าเตรียมตรงนี้อย่าเตรียมตรงนี้
เฮ้ย เดี๋ยวมันต้อง <laughs> ปาดี้ต้องสีเขียว
เฮ้ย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 ค้างค้างอู้หูอัดหน้าแม่มดหนีแม่มดมา นี่นั่นไงโอ้โหมันอยู่ฝั่งนู้นไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่
ไหนไหนแม่มด ไหนไหนไหนจะไปฆ่าโอ้
ฝั่ง อย่าตายอยู่ตาย ตายตายตายจบซีรีส์เลยนะเว้ย
โอ้ไม่เป็นไรหรอกสำหรับใครที่คิดว่าจะตายก็ไปไปกันก่อนหน้านี้เลยไม่ไงเผื่อมัน drop redstone
กด F1 ดูนะครับ F1 ดูนะครับดูการตายของคุณสองนะครับผม สองโหด
ไหนอะ drop redstone ไหม
มันไม่ drop
ใช่ไหม ไม่ drop อ่ะ ไม่ไงอยากได้ redstone มาทำไอ้
ทำไร
เข็มทิศน่ะ
กดออกก็ได้
เกิด
นะ
เกิดไปไกล
ก็ลงหมดลงหมดไม่ได้แบบดิ ก็ได้แล้วนะ
ๆไม่เอามันโกง
ไม่ใช่สองลงไม่เป็นหรอกครับไม่ใช่ว่ามันโกงครับผมมันลงไม่เป็นครับ มันคือเหตุผลจริงๆครับคือมันลงไม่เป็นครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำฟาร์มก่อนนะท่านผู้ชมครับ อ้าวแล้วน้ำเมื่อกี้วางไปตรงไหนวะเนี่ยลืมโอเคตรงนี้ครับ
ดูไปดูมามันก็โล่งดีนะ
บอกแล้วไงจงใจทำโอ้โห สองมีโฮปะมีโฮไหม
โฮแบ็คโฮ
เออ ใช่มีโฮไหม
อืม
มีโฮปะ
ก็นี่ไง
โฮไม่ใช่โคไอ้บ้า ที่พรวนดินอ่ะมีปะ สองมีที่บนดินปะเพื่อน
ไม่มีหรอกทั้งชีวิตยังไม่เคยคราฟเลย
ไปคาบให้เลยดิเดี๋ยวจะหามันพันธุ์พืชให้
ขณะนี้เราก็เลเวล9แล้วนะเตรียม enchant เลย
18นะครับท่านผู้ชมครับจังหวะนี้ครับ18นะครับ
ฮะ18แล้วเหรอ
<laughs> แม่คนมันบู๊ไงโอ้โห
อ้าววัวก็อยู่นี่วัวก็อยู่ในบ้านหนึ่งตัวแล้วลงทุนให้ไปหาทำไม
ไม่เอามันไม่เท่ต้องอยู่ที่บ้านเขาเพื่อนอย่าเอามันไป อย่ามันคือวัวน้อยน่ารักปล่อยไป
เกือบ
เออ
เกือบแล้วเกือบฆ่ามันแล้ว
อย่าวัวน้อยน่ารักอย่ามายุ่ง
โอ้เราให้คนลงทุนไปถึงอีกฝั่งของภูเขา
เอ้ามันคือวัวศักดิ์สิทธิ์ด้วยเดี๋ยวต้องตั้งชื่อมันสักหน่อยแล้ว
Excalibur
ชื่อว่าไอ้ตูบ <laughs> เฮ้ยวัวน้อยน่ารักต้องตั้งชื่อนี้
วัว
สองบอกให้ไปครับที่ผมดินมา
เข้าใจ
<laughs> มาทำไมวะ ฮะ
วัวเดี๋ยวคิดก่อนว่าจะทำอะไร
ครับที่คนดินมาให้หน่อยดิ
ไม่ก็อ๋อใช่จะคราฟขวานไปด้วยตัดไม้ที่เหลือให้มันดูโล่งกว่านี้ด้วย
เอ้าไม่ครับที่คนบินให้หน่อยอ่ะอันเดียวพอขอร้อง
เดี๋ยวคราฟอยู่
ที่รักครับไปไหนเถอะเน้นจ้ะ
เอาที่พรวนดินแบบไหนเอาเพชรหรือเหล็ก
เอาเพชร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  เฮ้ยแกะหน่อยน่ารักสวัสดีแกะ
เฮ้ยที่พรวนดินอยู่นี่
แป๊บนึง
เฮ้ย
เอ้า โอ้ย
ไม่เห็น
พี่บี้เดอะสกา
เกือบแล้ว
เกือบแล้ว
เกือบได้ไอเซกุดบายโอ้ย
I say goodbye
เอ้ยเลือดเลยสาม เอ้ยอย่า จะตายแล้ว
I say goodbye
ขอทางหน่อย
เอ้ยสองมีเหล็กปะสักอันอะขอหน่อยดิ
ฮะ
ไม่เหล็ก
สักอันเหรอ
ไม่เหล็กอะมีไหมสักอันหนึ่งอะขอหน่อยดิ ไม่เหล็กไหมไม่เหล็กไหม เอ้ยเอ้ยว่ะก็
ไม่
ไม่ในกล่องนี้นี่ว่ะโอเคครับ
ก็ตอบไปอ่ะก็ให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ให้อ้าวแล้วเด็กหายไปไหนวะในกล่องอ๋อเผาอยู่ครับนี่ไงครับ
อืม
โอเค
อ๋อนั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวไปหาฟิล์มมาก่อน
แล้วตรงนี้ทำทำไมเนี่ย
ตรงไหน
รู้ว่าเนี่ย
เพื่อความเท่
โอ้ยมันลำบาก
ไม่สนเท่ไปก่อน <laughs> โอเคเอ้ยสองถ้าใช้ที่ขุดมันจะได้ฟินอยู่ใช่ไหม
ใช่
จริงเหรอ
เพราะ
ไม่
ก็เคยทำอยู่นะ
เห็นได้สักอันเลย
เอามาลองเปรียบเทียบกันไหนไหนอ่ะไอ้โกดอ่ะ
กวดอะไร กาเวลสองอะไรเนี่ยคนอะไรเนี่ยอ่านกวดเขาอ่านกันกาเวล
อ้าว
<laughs> เคครับแต่ผมนี่ทำแล้ว
กรวดมันคือกรวด
ตอนนี้ผมก็ได้อเมริกาแล้วนะท่านผู้ชมครับ
เอาจริงๆก็ปักทอสก็ได้นะ
บัตรทอดไลท์ได้
ขุดนั้นล่างสุดแล้วก็ปักทอสเร็วกว่าไหม
ก็มัน ไม่มีอันที่มันวางสูงๆไงมีปะล่ะเห็นไหมล่ะ
อ๋อแล้วมันอยู่ไหนมันยังไม่เห็นเลยว่ามันอยู่ไหน
อยู่ขอบน้ำอะแร่มาแล้วเนี่ย
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมไปทำฟาร์มกันก่อนนะครับ
เออ
<coughs>
โอเคนะฮะเราก็ไปหาอะไรดี
เรายังไม่ได้ห่วงครับท่านผู้ชมครับจังหวะนี้ครับ ไอ้คูณสองบอกทำหงให้มันก็ไม่ทำให้ครับ
อ้าวก็ส่งไปแล้ว
ไม่มีสักอันบอกอะไรบอกส่งเลยมาไม่เคยมีครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ใช่ใช่เผื่อเก็บเอง
ตั้งแต่บอกส่งเหล็กมาไม่เคยได้ท่านผู้ชมครับ โอ้โห ครับเองก็ได้ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับครับเองเลยครับ โอเคเดี๋ยวผมไปทำฟาร์มกันก่อนนะครับ I
เออตอน
say goodbye
อ๋อ time to farm
I สอง goodbye
เฮ้ย
ตาย
เฮ้ย
แล้วเหรอบ๊ายบายจบซีรีส์
โอ้ อื้อหือ
จบซีรีส์จบซีรีส์นี้ทันที
โอ้
ทำฟาร์มก่อนนะท่านผู้ชมครับโอเคครับ
นะฮะ
<coughs> อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเพื่อน
มาต่อกันอีกนะฮะพาร์ทหนึ่ง
สองตายเหรอ
เอาไม่ตายไม่ตายเกือบตาย
ไม่ครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้สองตายนะครับผมในจอสองนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับเมื่อกี้สองตายครับสองโกหกนะครับ
โอ้ย
แล้วใครมันแว้นรถแถวไหนวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเมียวเมียวเมียว
ฮะ
เจอประตูรั้วแล้ว
อยู่ไหนอะ
อยู่กับตัวเอง
โอ้ เรามาโทษคนอื่นนะครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมตั้งแต่มันบอกใครอะไรมาไม่เคยได้ครับท่านผู้ชมครับโอ้โห
อ๋อไม่เป็นไร
เฮ้ย
เอ้ยไม่ผิดไม่ผิด
หลา
ผู้ไม่รู้คือผู้ไม่ผิด
หลา
ใช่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 
อ้าวเมื่อกี้ซึบค้างสักแป๊บหนึ่งโอเคครับ
ครับ เน็ต
หลา
ใช่ใช่
เน็ตใครเน็ตใคร
ไม่รู้ไม่รู้
ทำดีทำดีเอ้าเลือปลูกพืชพันธุ์สวนครัวเฮ้ยโจรสลัดอ้าวไม่ใช่
นี่
นึกว่าโจรสลัดไม่ใช่วันพีซ
เฮ้ยเห็นอะไรอ่ะเมื่อกี้อะ
เป็นไม้ตัวหนึ่งอะ
อ๋อคิดว่า Endermoy
ไอเดมอยคืออะไรอะ
Enderman พูดผิดพูดผิด
ไอ้บ้าโอ้ สองไปหาซิดมาให้หน่อยดิเอ้ยช่างมันเดี๋ยวปล่อยไปมันก็คงโตเองหรอกเดี๋ยวค่อยเปิดเซิร์ฟเอาไว้ก็ได้
อ๋อเออจะบอกว่ามีอยู่20
<coughs>
seed เลย
วางให้หน่อย
seed แล้ว seed อีกเลย
วางให้หน่อยวางให้หน่อยโอเคครับ เข้าไปดีว่าสองลงเหมืองไหมอยากลงเหมืองวะ
เอาเป็นว่างั้นเดี๋ยวก็ไปลงเหมืองต่อดีกว่า
เหล็กไม่พอ
ไปที่ที่น้องเขียวระเบิดไปเลยเมื่อกี้ไปไหม
ไม่ไปเลยวีนอ่ะ
อ๋อเลยวีมันน่ากลัว
อ๋อมันลึกนะเว้ยมันอาจจะมีเพชรอยู่ก็ได้
ขี้เกียจ
ครับเดี๋ยวผมไปลงเหมืองแยกเลยแล้วกันครับผม
ไม่แยกไม่แยกเราจะไม่ห่างจากกัน เฮ้ยทำดาบ
ใช่ สอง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 
ทำดาบเพิ่มดีกว่า อืม
อย่าเร็วไปนะ
เอาอะไร
เอากรรไกรไงเราจะได้ไม่หักกรรไกร
อ๋อไม่เป็นไรเพิ่งตัดกระดาษเล่นไปเมื่อเช้า
โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะไปลงเหมืองดีกว่าเนี่ยครับสองมันตามแบบได้ก็ปล่อยเข้าไปครับผมอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยของเต็มอ่ะเดี๋ยวเก็บของก่อนดีกว่า
ไม่ให้เก็บครับไม่ให้เก็บครับไม่ให้เก็บครับ
เอ้ยอยู่ไหน
ไม่บอกเว้ย บอกแล้วตอกกรรไกรไปด้วยไม่งั้นเราจะได้ไม่หักกรรไกรไง
อ๋อเข้าใจ
เดี๋ยวผมจะลงเหมืองก่อนนะปล่อยสองไปอย่างที่เป็นนะผม ไม่แน่ครับเราจะตายตอนลงเหมืองก็ได้ครับใครจะไปรู้ครับ
อ๋อ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ถูกตัดขาด แล้วก็ I say goodbye
โอเคครับ สองสองถ้า
เอาไม้ไปด้วยไหม
อ่ะเอาไม้ไปด้วย เอามาดิไม้จำเป็นในการลงเหมือง
ทางน้ำตักน้ำไปยังอ่ะ
ตักไปแล้วตักไปแล้ว
โอเคโอเค
มากความจริงจะเอาถังน้ำไปลงเลวินเว้ยโดดลงไปเลยอะแบบเท่ๆอะ
อ๋อโอเคโอเค
ช่างมันปล่อยไป
อ๋อ
<coughs> สอง
พอ
สองถ้ามีคนอยากเล่นด้วยอะ
ถ้ามีคนอยากเล่นด้วยเหมือนเดิมครับสนใจติดต่อได้ที่ผม300ทูที่มิว400ทูแต่ถ้าติดต่อสองคนไม่ต้องห่วงครับ700ทู
เฮ้ย silverfish silverfish ตายตายจบซีรีส์
อ่า เฮ้ยอยู่ไหนอะเดี๋ยวไปช่วย
I say goodbye ไอ้บ้า silverfish โอ้โห แทบลั่น
เมื่อกี้เห็นมาทางนี้เนี่ยเราหายไปไหน
อยู่นี่ไงด้านล่างอ่ะขุดหลุมลงมาเอาอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคเจอแล้วเจอแล้ว
โคตรตกใจเจอ
ว้าว
silverfish อ่ะ
ฮ่า
สองแยก
ฮ่า
แล้วขุดที่สองอ่ะ
อืม
ไปทางนู้นไปเดี๋ยวเอ้ยไปทางนู้นดิเออจะ
แยกกัน โอเค
ต่อยโอ้โห